ในเรื่องของนะคะทรัพยากรบุคคลเน้นถึงนะคะเรื่องของนะคะ Smart Management นะคะ Good Governance แล้วก็ Ecosystem นะคะซึ่ง ในความรับผิดชอบนั้นนะคะเป็นความประสงค์นะคะของ SUT Reprofile เลยก็คือนะคะให้ความสำคัญกับสารสนเทศนะคะซึ่งจะต้องก้าวไปสู่การเป็น Smart HR และก็สอดรับกับ Digital University นะคะภายใต้ SUT Reprofile นะคะก็คือเป้าหมายของท่านอธิการบดีนะคะคือการปรับรื้อโครงสร้างด้านบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะในนั้นเนี่ยนะคะจะถูกแบ่งออกเป็น4เรื่องด้วยกันที่เราจะวัดความสำเร็จนะคะเรื่องแรกก็คือมันจะต้องมีการปรับปรุงกฎระเบียบนะคะเรื่องที่2นะคะเมื่อปรับปรุงกฎระเบียบนะคะให้มีความยืดหยุ่นและก็ทันสมัยแล้วนะคะก็ต้องนำไปสู่นะคะการพัฒนาบุคลากรของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการและก็สายปฏิบัติการวิชาชีพนะคะพอพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของการนะคะประเมินผลได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงการโปรโมชั่นก็คือการพูดถึงนะคะการที่จะมี incentive เรื่องนะคะค่าตอบแทนนะคะหรือแม้แต่ตำแหน่งที่สูงขึ้นสำหรับบุคลากรของเรานะคะเรื่องสุดท้ายนะคะที่จะละทิ้งไม่ได้เลยซึ่งจะต้องควบคู่ไปกับ3เรื่องนะคะก็คือเรื่องของนะคะ Smart HR นะคะก็จะว่าด้วยนะคะ Digital HR นะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่อง IT สารสนเทศทั้งหลายฐานข้อมูลทรัพยากรบุคคลนะคะใหญ่ๆก็คือนะคะเรื่องของการพัฒนาบุคลากรค่ะนะคะจะเห็นว่านะคะเริ่มมีการนะคะส่งคณาจารย์นะคะไปศึกษาต่อต่างประเทศรวมทั้งอบรมนะคะในเรื่องที่เป็น pain point นะคะของสาขาวิชาของสำนักวิชาที่จะมาสอนเด็กๆเราที่เป็นเรื่องนะคะใหม่ๆนะคะเราอาจจะยังไม่ได้ลงไปถึงเรื่องของ job description ก็คือบรรยายลักษณะงานว่าแต่ละคนรับผิดชอบงานอะไรบ้างนะคะมีความซ้ำซ้อนนะคะหรือเหลื่อมงานอะไรกันนะคะเราก็มีการนะคะ วิเคราะห์นะคะ job description นะคะมีการอบรมนะคะแล้วก็ฝึกเขียน job description ของตัวเองนะคะตรงนี้นะคะมันจะเป็นพื้นฐานนะคะนำไปให้ส่วนทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะคะเขาสามารถนะคะ clarify หรือแยกได้นะคะว่างานที่พนักงานรับผิดชอบคืออะไรและเราจะนำไปสู่การพัฒนานะคะพนักงานนะคะและที่สำคัญนะคะในปีสุดท้ายของ SUT Reprofile นะคะ 2020 เนี่ยนะคะเราจะมีการจำแนก talent ออกมาค่ะว่าแต่ในแต่ละ job นั้นนะคะ มีใครบ้างที่เป็น Talent ซึ่งจะเนมชื่อออกมาได้เลยนะคะก็จะนำไปสู่นะคะการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมรายบุคคลต่อไปนะคะมันก็จะนำไปสู่นะคะเรื่องของการ evaluation และก็ promotion นะคะเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยนะคะที่นะคะเราจะนำ Project Based Management นี้นะคะมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการ evaluate นะคะ การทำงานของเราและก็นำไปสู่การขึ้นเงินเดือนที่นะคะมีศักยภาพแล้วก็เป็นธรรมกับทุกคนนะคะแต่เดิมเนี่ยนะคะเราจะทำเป็นก้อนกลมๆไว้3ส่วนก็คือเรื่องของนะคะ คุณภาพและปริมาณงานส่วนที่2ก็จะเป็นว่าด้วยนะคะ เขาเรียกว่าพฤติกรรมในการทำงานนะคะเพราะนั้นนะคะเพื่อเป็นการนำไปสู่การ evaluation ที่เป็นธรรมมากขึ้นนะคะเรามีการปรับปัจจัยในการพิจารณานะคะโดยเราเอาของเดิมนั่นแหละค่ะมาจัดกลุ่มแล้วก็แบ่งเป็น3ก้อนด้วยกันก็คือก้อนที่ว่าด้วยนะคะคุณภาพและปริมาณงานส่วนที่2นะคะจะเป็นเรื่องของนะคะการพัฒนาตัวเองละค่ะแล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นว่าด้วยนะคะพฤติกรรมในการทำงานนะคะถัดมาก็คือนะคะจะต้อง align ไปกับ SUT Reprofile หรือแผนหรือนโยบายของมหาวิทยาลัยที่จะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของสวัสดิการพนักงานนะคะซึ่งหลายคนก็คงจะทราบว่าในปีที่ผ่านมานะคะเราก็มีการนะคะปรับเรื่องนะคะสวัสดิการนะคะว่าด้วยนะคะการนะคะจ่ายเงินสมทบกรณีเกษียณอายุการปฏิบัติงานนะคะซึ่งได้ใช้สำหรับผู้เกษียณและก็ได้อานิสงส์ถึงผู้เกษียณก่อนหน้าด้วยนะคะก็คือมีการนะคะ ปรับนะคะค่ารักษาพยาบาลนะคะสำหรับผู้เกษียณอายุของเรานะคะการวางรากฐานเรื่อง quality culture นะคะซึ่งเราอยากให้พนักงานนะคะมีการนะคะพัฒนา SOP ของตัวเองขึ้นมาสามารถที่จะใช้นะคะเป็นคู่มือในการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานแล้วนะคะมีการใช้มีการปรับปรุงแล้วนะคะสามารถนำมาเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการที่จะขอนะคะ career path นะคะก็คือการเข้าสู่ชำนาญการชำนาญงานนะคะเมื่อประกอบกับนะคะเราทำวิจัยของเราเกี่ยวกับงานของเรานะคะซึ่งก็จะเห็นว่า SUT Reprofile นะคะค่อนข้างที่จะวาง keyword ร้อยเรียงเป็น story นะคะเพื่อการเกิดประสิทธิภาพในการทำงานนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของค่านิยมที่เราเรียกง่ายๆว่า easy ซึ่งมาจาก ตัวแรก E ก็คือ excellence นะคะ A ก็คือ accountability นะคะความรับผิดรับชอบในหน้าที่นะคะแล้วก็ S ก็คือ self good governance นะคะแล้วก็ I ก็คือ innovation นะคะซึ่ง มันไม่ได้ไปไหนเลยค่ะความจริงตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ออกมาจากตัวตนนะคะของ พนักงานทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการและก็สายบริการวิชาชีพนะคะซึ่งเราทำเพื่อเซิร์ฟภารกิจของเราค่ะก็คือ การจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งเป็นภารกิจใหญ่ของมหาวิทยาลัยค่ะ